สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อันนี้สำคัญนะคะ อย่าทานเพราะหิว อย่าทานเพราะแบบว่าเห็นอยู่ก็ทานไป โดยไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ที่จะได้รับ หลังจากที่เรากินตามใจปากมามากมายทั้งปีแล้ว ปีใหม่นี้ได้เลิกนะคะ กลับมาดูแลตัวเองสักที ไม่ว่าจะเป็นทำกินเองที่บ้าน หรือมีการงานกินเลี้ยงข้างนอก เคล็ดลับก็คือเลือกตักอาหารพวกผักผลไม้หรือถั่วเป็นหลัก เพราะนอกจากจะช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร อาหารประเภทกากใยจะทำให้เราอิ่มไวขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก womenmthaiteam.com
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298